น่ากลัวมากเลย
ความคืบหน้าการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา พันเอกยุทธนาม เพชรม่วง โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า ได้ออกมาแถลงความคืบหน้าการปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดยะลา สืบเนื่องจากการรวบรวมพยานหลักฐาน เหตุวางระเบิดและวางเพลิงสถานีบริการน้ำมันในจังหวัดยะลา และได้รับแจ้งจากประชาชนว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงคาดว่าเข้าพักพิงในพื้นที่บ้านเปาะยานิ ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ต่อมาครับ ในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืน 20 นาที หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมประจำจังหวัดยะลา หน่วยเฉพาะกิจยะลา กองกำลังตำรวจจังหวัดยะลาครับ และกำลังร่วมสามฝ่ายเข้าดำเนินการบังคับใช้กฎหมาย โดยยึดหลักจากเบาไปหาหนัก คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน และเชิญผู้นำท้องถิ่นร่วมเจรจาให้บุคคลในบ้านแสดงตน จนกระทั่งในช่วงเวลาประมาณตี 3 50 นาทีครับ บุคคลภายในบ้านได้ใช้อาวุธปืนยาวไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ เบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ขณะนี้ครับอยู่ระหว่างการเจรจาเพื่อให้กลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงออกมามอบตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หากมีความคืบหน้าครับ จะแจ้งให้ทราบต่อไป
Dah maso dah. Kalu tok usoh tubik lagi, dah, yo pun nok พยายาม apo panggil, nok พยายาม ambik จากมาตรการหนัก เบาไปหาหนักนะฮะ Dan kalau boleh kita เพื่อความบริสุทธิ์ใจ kita แสดงตัว tubik mari lah. Dah. Jangan kita tahu kata ada orang dalam. Dah. Dah. Akik tange, buka pintu, akik tange. Dan insya-Allah, เจ้าหน้าที่ tok wak gapo kalu kito แสดงตัว. Jange kiro, jange usoh lawe lah. Nah. Kalu buleh kito usoh lah. Deh. Untuk ore dale, deh, untuk ore dale. Kalu buleh tubik ah, keno besar hati, deh. Jange, kito pun tokse jugo tuboh daroh gapo deh. Tokse. Deh, พยายามเปิดประตูlah, kalau boleh เปิดประตู แล้วก็ยกมือ แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ deh kepada เจ้าหน้าที่ deh.
แสดงตัวนะครับ คิดถึงลูก คิดถึงเมีย ลูกยังเล็ก ครับ ทำผิดอะไรก็มาต่อสู้กันตามกฎหมายนะครับ อย่าใช้กำลัง พวกพี่ๆ ไม่ประสงค์ใช้กำลังนะครับ
ทั้งนี้ครับ กรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยสอดส่องดูแลพื้นที่ หากพบสิ่งผิดปกติหรือบุคคลต้องสงสัยแจ้งสายด่วน 1341 หรือหน่วยเฉพาะกิจจังหวัดในพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมกับย้ำว่าผู้ให้การสนับสนุนผู้กระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นการซ่อนเร้น ให้ที่พักพิง หรือเสบียงอาหาร มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 189 จำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
แต่ได้รับแจ้งว่าบุคคลรุนแรงซึ่งอาจจะร่วมในการวางระเบิดปั๊มน้ำมันในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับ ได้เข้ามาพักพิงบริเวณบ้านเปาะยานิ ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลาครับ จนกระทั่งว่าการเจรจาได้ผ่านไปจนถึงเวลาประมาณตี 3 50 นาที ที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ ก็ได้ใช้อาวุธปืนนะครับ ยิงใส่เจ้าที่ และการดำเนินการทั้งหมดนี้นะครับ ก็อยู่ภายใต้กฎหมายทั้งสิ้นนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ เวลาประมาณเที่ยงคืน 20 นาทีครับ หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดยะลานะครับ และหน่วยเฉพาะกิจยะลา กองกำลังตำรวจจังหวัดยะลา ตลอดจนกำลังร่วมสามฝ่ายครับ ได้ดำเนินการเข้าบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ดังกล่าวครับ ทั้งนี้นะครับ การดำเนินการเนี่ยได้ดำเนินการจากมาตรการเบาไปหาหนัก โดยการที่ให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย เข้าพูดคุยเจรจาในบ้านดังกล่าว ซึ่งเป็นแหล่งพักพิงนะครับ ให้คนในบ้านได้ออกมาแสดงตัวนะครับ จนกระทั่งว่าการเจรจาได้ผ่านไปจนถึงเวลาประมาณตี 3 50 นาทีของเมื่อเช้าตรู่วันนี้นะครับ ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ ก็ได้ใช้อาวุธปืนนะครับ น่าจะเป็นอาวุธปืนยาว ไม่ทราบชนิดและขนาด ยิงใส่เจ้าที่ ขณะนี้อยู่ในขั้นการที่เจ้าที่นะครับ ทุกฝ่ายได้ดำเนินการตามหลักสิทธิมนุษยชนด้วยการเจรจาพูดคุยให้กลุ่มที่อยู่ในบ้านนั้นได้ออกมาแสดงตนนะครับ และการดำเนินการทั้งหมดนี้นะครับ ก็อยู่ภายใต้กฎหมายทั้งสิ้นนะครับ ขณะนี้อยู่ในขั้นการปิดล้อมและเจรจาให้ออกมามอบตัวครับ เพื่อดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปครับ